สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้ ได้นำดินที่ซื้อมากลบรากกวางตุ้งค่ะ เป็นกวางตุ้งดอกค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ มันเป็นผักกวางตุ้งหน้าฝนเนาะละหวานและทีนี้ก็ฝนก็ตกบ้าง ตกสองสามครั้งรากเขาก็ลอยค่ะ นี่ค่ะบ้านสวนก็เลยนำดินมากลบรากของเขาค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนก็ฉีดฮอร์โมนบ้างค่ะ ฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มงามละ เริ่มเป็นสาวน้อยๆแล้วค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เพราะว่าหน้านี้ผักไม่มีกินค่ะ ผัก เป็นผักใบแบบนี้ไม่มีค่ะ มีแต่พวกมะเขือเนาะ บ้านสวนปลูกมะเขือไว้ก็มีมะเขือค่ะ มีมะเขือกิน ออกไปตลาดก็ ไปค่ะ ไปอาทิตย์ละครั้ง แล้วช่วงนี้ โรคระบาดรุนแรงมากก็กลัวมากเลยค่ะคุณผู้ชม ไปตลาดก็รีบไปรีบกลับค่ะ นี่ค่ะ นี่คือกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งดอกหน้าฝนค่ะ พาชมกวางตุ้งยามเย็นค่ะ นี่ค่ะ หนอนก็ไม่มีค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะหนอนเพี้ยก็ไม่มี นี่ค่ะ ใบสวยค่ะ นี่ไปกินกับน้ำพริกก็ไปกินได้แล้วค่ะ เอามือคุย ดินเล็บด้ามไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เป็นกวางตุ้งดอกถ้าเป็นหน้าหนาวนี่จะงามเร็วกว่านี้ค่ะ เป็นหน้าหนาวนี่ก็จะงามเร็วกว่านี้มากๆเลย อันนี้เป็น หน้าฝนแต่ฝนไม่ตก อากาศก็ร้อนเนาะนี่ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นแตงไทยค่ะคุณผู้ชมนี่เขาเรียกว่าล้มเครือแล้วนะคะนี่ค่ะ แตงไทยค่ะ อันนี้เป็นผักโขมค่ะ โขมแดงนี่ค่ะ ขึ้นสองต้น ดูด้านนี้ นี่ค่ะ เขาเรียกหลุมเนาะปลูกปลูก ผักปลูกอะไรเนี่ยเป็นหลุมค่ะนี่สองหลุมเนาะสองหลุมกับนี่ค่ะนี่ค่ะกำลังล้มเครือค่ะนี่ค่ะ แตงไทยค่ะคุณผู้ชม ปลูกไว้ค่ะเผื่อได้กินสักลูกสองลูกค่ะนี่ค่ะ ด้านนี้ก็มีค่ะแตงไทยนี่ค่ะแตงไทย ผักกาดหิน มะเขือค่ะ พาชมบ่อยๆค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นมะละกอที่บ้านสวนเอาใส่ถุงดำไว้ค่ะนี่ค่ะ เขาเริ่มติดรากแล้วเริ่ม รากเริ่มดีแล้วค่ะเริ่มแข็งแรงแล้วบ้านสวนก็เลยนำมาปลูกที่นี่นี่ค่ะ ปลูกข้างบ้านค่ะคุณผู้ชม ที่สวนนู้นเราก็ปลูกไว้เยอะแต่เวลาเราจะตำส้มเนาะเราก็ไม่ต้องไปเอาไกลค่ะมีอยู่นี่ใกล้ๆค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม อยู่ใกล้ๆแบบนี้ลองเสี่ยงดูค่ะเพราะว่าทุกปีเคยปลูกนี่พอเขาเป็นลูกนี่รากจะเน่าตายค่ะ ปีนี้ลองปลูกดูอีกทีค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ปลูกไว้ใกล้ๆบ้าน กล้วยน้ำว้าก็เริ่มแตกยอดแล้ว ค่ะ อันนี้คือนางรักค่ะ นางรักนางรักนี่ก็ กินไม่ทันก็หมั่นเด็ดยอดนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หมั่นเด็ดยอดเอ้ยไม่ใช่เด็ดดอกทิ้งค่ะ มันเด็ดดอกดอกทิ้งนะคะดอกหอมหอมค่ะ อย่างเราไม่มีเมนูเนาะเราก็ มันก็เป็นดอกเนาะเราก็เด็ดดอกทิ้งเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เด็ดดอกทำสาวค่ะนี่ค่ะ เด็ดดอกทำสาวนะคะนี่ค่ะ เราจะได้มีนางรักไว้เก็บกินนานๆค่ะ ค่ะ นางรักอันนี้เป็นโหระพาค่ะโหระพาก็งามค่ะ บ้านสวนเด็กเด็ดดอกเขาเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ พามาชมต้นรักแรกพบค่ะเอาลงดินแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ที่ปลูกซื้อมาปลูกใส่กระถางค่ะ เขาเป็นไม้ทรงพุ่มใหญ่ค่ะก็เลยต้องเอาลง ดินค่ะเพื่อจะให้เขาต้นใหญ่ทรงพุ่มเนาะนี่ค่ะต้นรักแรกพบใบเขาเป็นสีแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้รากเขาเจริญเติบโตดี สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ออกดอกให้เราชื่นชมค่ะ ต้นรักแรกพบ บ้านสวนปลูกใส่แปลงผักกุ้ยช่ายนี่แหละค่ะนี่ค่ะปลูกใส่มุมๆนี่แหละค่ะ อันนี้ดอกสีแดงค่ะคุณผู้ชมต้นรักแรกพบ อันนี้เป็นต้นชบาสีเหลืองค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะสบาชบาแบบบ้านนอกเรานี่แหละค่ะแต่ของแต่มันสีเหลืองเนาะ สวยค่ะดอกใหญ่สวยบ้านสวน ชำไว้แล้วเราลงกระถางไว้เพื่อให้เขาแตกรากดีนี่รากเขาเดินดีแล้วก็เลยเอาลงดินค่ะคุณผู้ชม นี่บ้านสวนปลูกไว้ทาง ทิศตะวันตกเพื่อบังแดดตอนเย็นค่ะเพราะว่าแดดส่องหน้าต่างเนาะให้เขาเป็นทรงพุ่มได้บังแดดบ้างแล้วเราเปิดหน้าต่างมาเราจะได้เห็นดอกไม้สีเหลืองสดใสค่ะ นี่ค่ะ เห็นดอกรักแรกพบด้วยแล้วก็ดอกชบาด้วยค่ะเปิดหน้าต่างมาเราจะได้เห็นดอกไม้สวยๆค่ะนี่ค่ะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีบ้านสวนก็เลยต้องเอาลงดินค่ะนี่ค่ะปลูกใส่ แปลงของกุ้ยช่ายนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ปลูกใส่แปลงกุ้ยช่ายนี่แหละ เพื่อให้เขาต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่แล้วก็ แต่กิ่งก้านสาขาดีแล้วก็เป็นดอกสวยงามแล้วก็จะได้ตัดเอากิ่งของเขานี่ไปชำ จะได้ไปปลูกที่สวนนู้นค่ะ จะได้สวยงามค่ะ ถ้าสวนมีแต่ต้นผลไม้มีแต่พืชผักมันจะแข็งเกินไปก็เลยต้องหาดอกไม้ไปปลูกบ้างเพื่อความสดชื่นค่ะ เพื่อความสดชื่นค่ะ ดูแล้วมีความสุขสบายตาสบายใจค่ะ นี่ค่ะ ชบาสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม คะน้าเคียวค่ะบ้านสวนปลูกคะน้าเคียวแล้วนะคะ นี่ค่ะบ้านสวนปลูกคะน้าเคียวแล้ว เพราะว่าไปซื้อ กากมะพร้าวสับแล้วก็ดินมาแล้วค่ะ ว่าจะไม่ปลูกอดใจไม่ไหวก็เลยปลูกแล้วค่ะ ทนุถนอมยกไปแล้วก็ยกมาเอากากมะพร้าวสับใส่ แล้วก็ดินที่เราซื้อมาเนาะใส่แล้วก็ เกล็บ ดิบที่เราหมักไว้กับขี้วัวเอามาผสมค่ะแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้าบ้างผสมผสมค่ะแล้วก็เอาคะน้าเคียวลงปลูกค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม บ้านสวนอยากกินผักสดๆค่ะเพราะว่า มันคะน้าเคียวนี่เขาบอกว่ามีประโยชน์มาก ก็เลยอยากปลูกค่ะปลูกไว้กินค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ คะน้าเคียวนี่ต้นเขาจะใหญ่ นี่บ้านสวนปลูกใส่เยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสี่ต้นเผื่อเขาไม่รอดค่ะคุณผู้ชมปลูกไว้เผื่อเขาไม่รอดค่ะ ค่ะ บ้านสวนก็ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์แสงด้วย ทางใบค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เผื่อจะได้กินผักสดๆกับข้าวบ้างค่ะนี่ค่ะ ชมด้านนี้ ปลูกได้สี่กระถางค่ะคุณผู้ชมแล้วกระถางละสี่ต้นค่ะ บ้านสวนกลัวว่าว่าเขาจะไม่รอดเนาะก็เลยปลูกสักสี่ต้นซะเลย อุ้ยอากาศเย็นเย็นเย็นค่ะนี่ตอนเย็นแล้วค่ะ ลมเย็นลมพัดมาเย็นเย็น กลางวันก็ร้อนเช่นเคยฝนก็ตั้งเขามาจะตกก็ไม่ตกสักทีค่ะ นี่ค่ะ เตรียมกระถางใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า คะน้าเคียวนี่เขาถ้าเขารอดเนาะเขาไม่ตายนี่จะต้นใหญ่ใบใหญ่มาก เห็นในช่องของเพื่อนๆเขานะคะ แล้วก็อันนี้กระถางก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะถาวรหน่อยนึงนี่ค่ะเป็นกระถาง เก่าชวนชมค่ะบ้านสวนก็เอาชวนชมไปปลูกที่สวนนู้นแล้วก็เอากระถางมาใช้ปลูกคะน้าเคียวนี่แหละค่ะ ดูว่าเขาจะรอดไม่รอดค่ะถ้า เขารอดสี่ต้นนี้ค่อยว่ากันอีกทีค่อยขยับขยายเนาะขยับขยายใหม่เนาะถ้าเขาไม่รอดตายไปต้นสองต้นนี้มันก็จะได้เหลือสองต้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นคนชอบปลูกรักปลูกค่ะ ปลูกนู่นปลูกนี่อยู่อย่างนี้แหละค่ะปลูกแล้วก็กินค่ะกินบ้างขายบ้างแต่อันนี้คงจะไม่ได้ขาย <laughs> ขอให้เขารอดเถอะค่ะคุณผู้ชม ขอให้เขารอดเถอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นเพื่อนๆเขาปลูกกันงามงามบ้านสวนก็อยากปลูกเนาะ ให้ลูกสาวสั่งเม็ดพันธุ์มาให้เมล็ดพันธุ์มาให้ก็หวานค่ะหวานแล้วก็ นานมากกว่าเขาจะโตต้นกล้านานมากค่ะ พอโตประมาณนี้บ้านสวนก็เลยไปซื้อดินซื้อกากมะพร้าวมาค่ะลองปลูกดูค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่าเขาจะโตไหมเขาจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันค่ะ จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ คะน้าเคียวนี่ปั่นเขาบางคนเขาก็ปั่นค่ะปั่นกิน บางคนเขาก็ไปกินสลัดกิน หมู อะไรนะหมูพันน่ะที่ว่าเขานิยมกินกันอยู่นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ